สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เกิดอะไรขึ้น เอา อ้าว จุดจบร้อยหกห้าครับ <laughs> โอ้ย ใส่มาเยอะจัด โอ้โห ดีดได้ไหม ดีดได้ไหม อ๋อเอารถหนักตามเหรอ โอ้ โอ้ยยังไม่ได้ตำเลย โอ้ <laughs> ยังไม่ได้ตำเลยขึ้นแล้ว เออ เอาทำทางก่อนครับ แกสับร่องหรือเปล่า โอ้เหนื่อยเหนื่อย ต้องเปิดฝาข้างเลยครับ เป็นไงเสีย เปลี่ยนร่องเหรอ เอ๊บ ดีที่ว่ายกฝาข้างง่ายครับ
นั่นไหมแกนั่น
ได้ปะ
มาลงเกียร์เลย
อึบเอาเอา งัดทางงัดทางงัดทางงัด เอื้อ ไม่ได้ครับ ต้องมีค้อนตีไหม
ไม่เคยเปิดขางทีไง
ไม่ค่อยได้เปิดเหรอแสดงว่าไม่ค่อยจมอ่ะ ผมมาเนี่ยจมเลยอ่ะ <laughs> อืม อึบอึบอึบเอา เอาช่วยกัน โอ้ นี่ครับโฉมหน้าเขาครับ เจ้าจัมโบ้ ร้อยหกห้าแรงม้า ได้แล้ว อันนี้ถ้าจัดทรงก็สวยอยู่ครับ จัดแนวไฟก็สวยอยู่นะคันนี้ อ๋อลุยต่อครับลุยต่อ ประตูปิดสนิทดี หนึ่งสองสามสี่แปดน็อต ขอบยี่สิบยางเก้า เอาลุยกันต่อครับ เดี๋ยวรอชมรอบหน้าว่าจะรอดหรือจะร่วงครับ บริจาคทางไปหนึ่งเที่ยว โอ้โห โหดมากคนขับรถไถ เท่าแก่แมคโครครับ มามามา วิ่งกันสามคันครับ เทใกล้ๆนี่อะไรนี่ เอฟ อาร์ หรือเปล่าคันนี้ เอฟ อาร์ ร้อยเก้าสิบหรือเปล่า ยางแปดสองห้ารถห้าง เลือกทางผิดชีวิตเปลี่ยนนะพี่น้อง โอ้สบายสบายครับนี่ เอามาดูเจ้ายางใหญ่กันหน่อย สบายสบายครับ ไป เอามาใหม่ โอ้ คันนี้มีสโลครับ โอ้โห แงนงอนแงนงอนเลย เออถ้าติดเทอร์โบนี่แจ๋วเลยนะ ตอแกงานเยอะไหมตอแก
งานก็เยอะครับ
ยังยังวิ่งปากบอยงี้เที่ยวเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ผมวิ่งสองร้อยแปดสิบครับ
สองร้อยแปดสิบ
ครับผม
อู้รถดำเลยเท่าไหร่
รถดำ รถดำก็น่าจะเที่ยวละร้อยนะครับ
เที่ยวร้อยเลยนะ
ครับ
อู้ได้ราคาดีเนาะ
ครับ
บ้านผมถ้าวิ่งขนาดนี้ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาท
ครับ <laughs> ไม่ค่อยได้อะไรหรอก
ครับ
โอ้ตอนนี้เป็น เอฟ อาร์ สองร้อยสิบครับ ไป นี่เหมือนรถประกอบมาใหม่เลยครับ มาแล้วครับเสียเบียร์ครับเสียเบียร์ เจ้า เจ ซี เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรง Slow motion จัดช็อตเด็ดให้ชมหน่อยไหมลูกแปะ โอ้ยจอดใส่โลครับ อืม ไม่ต้องโลก็ได้นะลูกเป้รอบหน้าน่ะรอชม เดี๋ยวรอชมรอบหน้าครับเขาว่าเขาจะจอดใส่สโลหรือเปล่า ดินแข็งแล้วลูกเป้ เออมีเบิ้ลมีเบิ้ลครับ ต่อมาจากโคราชครับคันนี้ เดี๋ยวตามไปดูที่เทกันครับ โอ้มาเกียร์อะไรนี่สองเลยเหรอ นี่ เออดันละจุ้ย อืม อืม เออนั่นแหละลูกเป้ เที่ยวละร้อยครับโอ้โห น้ำมันห้าร้อยกันนั่นแหละ ยี่สิบเที่ยวเท่าไหร่แล้วสองพัน เทใกล้ๆครับ โอ้ฝนจะลงเลยตัวนี้ ก็ขุดปลวกออกนะครับขยายที่นาเพิ่ม ได้ผลผลิตเพิ่มครับ จอยอืมจอยอีกแล้วครับ เดินตกหลุมก็จอย นี่ เจ้าสไปเดอร์แมน หล่อดีเด้ โอ้สุดจัดครับ อืม ฝาท้ายดังดีมากครับนี่ไทเท กระบอกดำไทเท เอาจบคลิปนี้ก็ bye bye ครับสวัสดีครับ โอ้ นี่ โอ้โห มีเบิ้ลให้ชมด้วยครับ เอาอีกรอบเลย โอ้โหเสียงดีมากครับ อ๋อขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม โอ้ย